สวัสดีครับมาพบกับผม จะมาสอนวิธีการทำ ดู สวัสดีครับมาพบกับ ตัด 5573 นะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ทำดู บ้านแม่มดนะครับ อ้าว
ไปใส่วะ
พิมพ์ไปเลย
เราไปคอ
C นะครับ
ลงไปคอเหยียบแบบ
แล้วก็
ไปคอ
วง
บ่เป็นหยังเอาดีก็ได้
นี่ไง
เอานี่ก็ได้
เสร็จแล้ว ไงชื่อผมนะครับ ตัด
เอาอยู่นี่
ระวัก
เอาเถอะ
77
ลงใส่ตา
ต่อนะครับ ใส่ไม่เลย
ไม่ใช่กระตั้งบานกลาง เรื่องธรรมดา
ก็มานะครับ เราจะเห็นรูปร่างแบบนี้นะครับ
เดี๋ยว เอา
ก็ลอยขึ้น ก็สิมีบ้านแม่มดนะครับ
เออ
แม่มดหรือพ่อมดก็ไม่รู้นะครับ
เดี๋ยวไม่ไกลเกินไปใจนอนแล้วกูแต่
ครับ ครับ
ไป
นี่นะครับ วันนี้ก็จบไปแล้ว
ยืนให้สุดเลย
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อดูคลิปใหม่ด้วยนะครับ
ระดับ
ครับบ๊ายบาย
แย่งที่สุด
บ๊ายบาย
เรื่องแบบไหนแต่ว่า